วิธีคิดเปอร์เซ็นต์แบบไวมากครับ อันนี้เร็วจริงๆครับผม มาดูกันครับว่าทำยังไงบ้าง วิธีการก็คือให้เราตัดศูนย์ออกสองตัว แล้วนำตัวเลขที่เหลือคูณกันนะครับยกตัวอย่าง อันนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อย ตัดศูนย์ออกสองตัวครับ แล้วก็ตัวเลขนี้มาคูณกัน ตัวเลขที่เหลือเนี่ยนะครับ คูณกันเลยครับผม อันนี้เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยได้ยี่สิบเอ็ดครับ ดูนี้นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของสี่ร้อย ตัดศูนย์ออกสองตัว เก้าคูณสี่เลยครับ เก้า สี่ สามสิบหก อย่างข้อนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยห้าสิบ เราตัดศูนย์ออกสองตัวเหมือนเดิมครับ เราสามารถตัดตัวนี้แล้วก็ตัดตัวนี้ได้ ก็เหลือสองคูณสามสิบห้า สองคูณสามสิบห้าได้เจ็ดสิบครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยห้าสิบก็คือเจ็ดสิบครับ อันนี้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พัน คือเท่าไหร่ แล้วก็ตัดศูนย์ออกสองตัว ตัดศูนย์ตัวข้างหลังนะครับออกสองตัว ยี่สิบเอ็ดคูณสี่สิบครับผมอ่าคูณได้เลยครับ ได้แปดร้อยสี่สิบครับผม อันนี้ตัดศูนย์ออกสองตัวครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแปดสิบตัดศูนย์ออกสองตัวเอาอันนี้มาคูณกัน นี่ครับ แปด สี่ สามสิบสอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยี่สิบคือเท่าไหร่ ตัดศูนย์ออกสองตัว แล้วตัวเลขที่เหลือมาคูณกันได้เลยครับ เก้าคูณสองได้สิบแปด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสิบแปดคือเท่าไหร่ เราก็ตัดศูนย์ออกสองตัวเช่นเดิมครับ ตัดฝั่งไหนก็ได้ครับ ที่มีเลขศูนย์ข้างหลัง แล้วก็นี้มาคูณกัน อ่า สิบแปดคูณสามนะครับ สิบแปด สามเป็นห้าสิบสี่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสิบแปดก็คือห้าสิบสี่นั่นเองครับผม